ร้อนๆมาสตาร์ทง่ายๆนะครับ ไม่ ร้อนๆก็ยังสตาร์ทติดแบบง่ายๆสบายๆนะครับ โอเคครับผมนี่เราก็ ทดสอบกันหนักพอสมควรนะครับ สำหรับ ff55 นะครับ ตัว ff55 Pro นะครับ ตัวนี้ก็ถ้าลูกค้านะครับ เพื่อนๆพี่ๆท่านไหนสนใจนะครับ ก็ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับ โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ครับผมสวัสดีครับ